สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมตั้มทีวีนะครับ วิถีพอเพียง Chanel นะครับ วันนี้นะครับผมอยากทำคลิปความรู้นะครับ อาจจะรู้ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ขออยากทำคลิปเก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นความรู้ไว้ดูนะครับ ผมเผื่อ ท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่อง ระบบไฟระบบจุดระเบิดของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมตัวนี้เป็น ระบบจุดระเบิดของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคาบูนะครับ ตัวที่ตัวเป็นตัว R ตัว S นะผมที่เป็นคาบูนะครับ เป็นระบบจุดระเบิด ซี ดี ไอ นะครับผม ก็คร่าวๆเลยนะครับผมอันนี้เขียนอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อ่านอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ก็พยายาม พยายามดูให้เข้าใจนิดหนึ่งนะครับผมก็นี่เป็นการ เขียนให้ดูคร่าวๆนะครับ ที่ผมไปศึกษามาก็ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนื่องจากทุกวันนี้เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็มันก็ อาอายุ ก็นานแล้วเนาะหลายปีแล้วนะครับ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นคาบูนะครับ ทุกวันนี้ก็จะเป็นพวกหัวฉีดหมดแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ผมก็เริ่มได้ซ่อมกันแล้วนะครับผม ก็ ทำคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ให้ช่างรุ่นใหม่นะครับ หรือช่างที่ อาอาจจะอยากซ่อมรถเองนะครับ เข้ามาดูนะครับ ผมว่า ระบบจุดระเบิดเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็ผมก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ก็อยากจะทำคลิปไว้ ไว้ไว้ดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆเลยนะผมก็ตัวนี้เป็นที่กลมๆเนี่ยเป็นจานไฟนะครับผม แล้วมีขดไฟนะครับเนี่ยเป็นมัดไฟนะครับ ก็ลงกาวนะครับผมตัวนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็น pusher coil นะครับผมเป็น pusher นะครับผม ที่ออกจากเครื่องเลยนะผมที่ออกจากเครื่องเลยตัวนี้สมมติว่าเป็นเครื่องนะผม ก็จะอธิบายแบบบ้านๆนะครับให้ให้เข้าใจนะครับ ก็ ตัวนี้สมมุติว่าเป็นเครื่องนะผมสายที่ออกจากเครื่องนะครับรถรุ่นนี้นะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมจะมีสายอยู่ประมาณ สามเส้นนะครับสามเส้น ก็ สายสีน้ำเงินนะครับสายสีน้ำเงินเหลืองนะครับผมออกมาจาก pusher coil นะครับผม pusher coil นะครับเข้ามาที่กล่อง ซี ดี ไอ นะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับตัวส่งสัญญาณนะครับไปที่กล่อง ซี ดี ไอ เพื่อ เพื่อกล่อง ซี ดี ไอ จะ ส่งสัญญาณ จุดระเบิด ไปที่คอยจุดระเบิดนะผมให้เป็นจังหวะนะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นจานไฟเนาะเป็นมัดไฟนะครับ สายไฟที่ออกจากตัวนี้จะเป็นสายไฟสีขาวนะครับผมแล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งที่เป็นสีเขียวนะครับผมก็คือสาย ground นะครับมาเป็น ground ร่วมนะครับผมนี่ ground ร่วมนะครับ ก็คือสายไฟจะออกตรงนี้สามเส้นนะครับ สายสีขาวจะเข้าไปที่แผ่นชาร์จนะครับไปที่แผ่นชาร์จนะครับแผ่นชาร์จเสร็จแล้วก็ออกจากแผ่นชาร์จมา แบตเตอรี่นะครับผม ก็อันนี้ก็ไม่ได้เขียนไว้ก็เขียนแค่ระบบจุดระเบิดนะครับผมไม่ได้เขียนระบบจัดชาร์จไฟนะครับ ก็ ศึกษามาประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับผม สมมุติวันนี้ออกมาไฟสีขาวนะครับไปแผ่นชาร์จนะครับแล้วก็ออกจากแผ่นชาร์จมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับถ้าไม่มีแบตเตอรี่นะครับไฟตัวนี้นะครับสายออกจากตัวนี้นะครับถ้าไม่มีแบตเตอรี่ถ้าเราไม่ต่อก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เอาไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟ ดี ซี เนี่ยนะครับ ออกมานะครับผม ก็เอาไปต่อ ต่อเข้ากับสวิตช์จุดระเบิดเลยนะครับผมเอาตัวนี้ไปต่อนี่เลยสมมุติว่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับผม ก็คือเอาตัวนี้แล้วก็ไปต่อ ต่อที่สายสีแดงเลยนะครับผมนี่ สายสีแดงนะครับเป็นสวิตช์นะครับผม ก็จะสตาร์ทเครื่องติดนะครับผม อ่าแล้วก็ รถรุ่นนี้จะมีสวิตช์ option เพิ่มมานะครับคือสวิตช์สัญญาณ ลูกเร่งนะครับเมื่อเราบิดคันเร่งนะครับบิดคันเร่งลูกเร่งมันขึ้นมาแตะตรงสวิตช์นี้นะครับผมในคาบูนะตัวนี้มันจะอยู่ในคาบูนะครับแตะสวิตช์นี้นะครับ ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณไปที่ กล่อง ซี ดี ไอ เพื่อจะ ทำให้รถ มีอัตราเร่งดีขึ้นนะครับผมแต่ว่าไม่รู้วงจรข้างในเขาทำยังไงนะครับอันนี้ไม่รู้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมมีสาย จะมีสายสีดำกับสีแดงนะครับที่เข้าเข้าไปที่คาบูนะครับ แล้วก็ สาย สายแดงดำนะครับผมสายแดงดำตัวนี้นะครับออกจาก กล่อง ซี ดี ไอ นะครับไปที่สวิตช์กุญแจนะครับผมตัวนี้เป็นสวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์จุดระเบิดก็คือสวิตช์กุญแจนะครับ ก็มีสวิตช์ตรงนี้เนาะแล้วก็มีฟิวส์สิบห้าแอมป์แล้วก็ไปที่แบตเตอรี่นะครับผม ก็ไม่เยอะนะครับสายไม่เยอะนะครับผม ก็การทำงานนะครับผมเวลาเราสตาร์ทเนาะจานไฟก็หมุนมันจะมีปุ่มอยู่นะครับผม เมื่อเมื่อมาสัมผัสมาวิ่งผ่านไอ้ pusher coil นะครับ มันก็จะส่งสัญญาณไปที่กล่องกล่องก็จะ ส่งสัญญาณไปจุดไปคอยจุดระเบิดนะครับผมเป็นจังหวะนะครับ สายออกจากกล่องไปคอยจุดระเบิดนะครับจะเป็นสายสี ดำเหลืองนะครับผมดำเหลืองนะครับ ก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นกาวนะครับ ก็ลงโครงนะครับ ตัวนี้ต่อลงโครงต่อกาวก็ได้นะครับผม ก็ออกจากตัวนี้ก็มาที่หัวเทียนนะครับผม ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นกาวร่วมนะผมเนี่ยออกจาก pusher coil มาก็ ลงกราวนะครับ ลงกราว ก็จะเป็นกาวร่วมนะครับ อันนี้เป็นหางปลาเนี่ยก็เป็นกราวนะผมขันลงโค้งนะครับผม อันนี้ก็ขันลงโค้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มี แบตเตอรี่นะครับ แล้วถ้าเราไม่ต่อสายตัวนี้ไปสตาร์ทไม่ติดนะครับผม สตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ก็เอาไฟสีขาวเนี่ย ก็ไปต่อที่นะครับ ไปต่อที่สายสีแดงเลยนะผม สายแบตเตอรี่เลยนะผม ถ้าตัดแบตเตอรี่ออกนะครับ วงจรตัวนี้มันจะ ประมาณนี้นะครับผมเป็น ระบบคาบูนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคาบูตัวเก่านะครับผม ไม่ไม่ยุ่งยากมากนะผม ก็อุปกรณ์หลักๆนะครับผม มี มัดไฟนะครับผมเป็น เหมือนรุ่นเก่าจะเป็นคอยสตาร์ทคอยอะไรนะครับผมตัวนี้เป็นก็เหมือนคอยสตาร์ทเนาะ จะมีไฟออกมานะครับ ไฟออกมาแล้วก็ไปที่แผ่นชาร์จแผ่นชาร์จก็ไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่ก็จะ มาที่ สวิตช์กุญแจเนาะแล้วก็พอเปิดกุญแจปุ๊บไฟก็จะมาเลี้ยงกล่องนะครับผมไฟสิบสองโวลต์ก็จะมาเลี้ยงกล่อง นะครับพอเลี้ยงกล่องเสร็จแล้ว ก็ จะ เวลาเราสตาร์ทก็จะสตาร์ทติดนะครับผมถ้าไม่มีแบตเตอรี่แล้วก็ไม่ได้ต่อสายไฟตัวนี้มาทดแทนแบตเตอรี่นะครับผมก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับรุ่นนี้นะครับผม อ่ายังไงก็ฝากเก็บไว้ด้วยนะครับผมฝากดูด้วยนะครับผมอ่า ผิดพลาดประการใดนะครับคอมเมนต์มาแนะนำได้นะผมผมก็มีความรู้ไม่เยอะนะผมก็อยากแบ่งปันนะครับความรู้ที่ผมมีแต่ถ้าความรู้ที่ผมให้นะครับมันไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดก็แนะนำผมมาด้วยนะครับยินดีรับฟังนะครับผมแล้วก็พร้อมมาปรับแก้ให้นะผม นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปความรู้นะครับ เกี่ยวกับ มอไซค์นะครับเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ